ท่านสาธุชนมุตรบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบหกสำหรับตอนที่สิบหกนี้ก่อนจะพูดเรื่องอื่นก็ขอเตือนกันไว้ก่อนว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกตอนที่สิบห้านี้สิมนปีนรกแต่ตอนที่สิบหกนี้หนีทุกขุม ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของวาจาที่ต้องพูดแต่ก่อนจะพูดถึงวาจาก็บอกลีลาการหนีนรกกันก่อนการหนีนรกขอถือตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระชินวร์คือพระพุทธเจ้าที่ทรงตัดว่าถ้าบุคคลใดละสังโยชน์สามรายการได้ว่าตัดสังโยชน์สามรายการได้ ท่านผู้นั้นบาปเก่าทั้งหมดตามไม่ทันไม่สามารถลงโทษได้แล้วก็ท่านผู้น,นั้นจะไม่มีการตกมรกไใ้เกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานต่อไปอีกทุกชาติที่เกิดจะเกิดเมื่อไรจะตายเมื่อไรก็ตามจะวนเวียนแต่เฉพาะเป็นมนุษย์เทวดากับพรหมแล้วต่อไปถ้ามีกำลังเต็มก็ปนิพาน การตัดสัโยาตอนสามรายการก็ขอบอกกันแบบง่ายๆมาย่อๆพูดมากก็ฟังยากวิธีตัดง่ายๆก็คือหนึ่งให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอและก็เวลาเดียวกันนั้นก็ตั้งอารมณ์แห่งความดีทางไปสวรรค์ คือเกาะสิ่งที่มีกําลังใหญ่หนึ่งคือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจยอมรับนับถือด้วยความพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจหลังจากนั้นก็ทรงสิ้นห้าบริสุทธิ์ถ้ามีกําลังใจละเอียดดีขึ้นก็ห้ทรงกำหนดสิทธิให้บริสุทธิ์อย่างนี้ท่านเวลาท่านเป็นมนุษย์ท่านก็มีความสุข แต่ยแยกความเป็นมนุษย์ก็ไม่พบความทุกข์เพราะเทวดากับพรหมไม่มีความทุกข์ที่มถ้ามีกําลังเต็มอะไรปานิพานเหมือนนั้นก็พูดกันไว้แค่นี้ก็แล้วกันเป็นการเตือนใจบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> สำหรับวันนี้ก็จะแนะนำคาถามมหาเสน่ห์ ถ้าถามว่าพระมีคาถามาหาเสน่ห์ด้วยหรือต้องตอบว่ามีถ้าถามว่าใครเป็นครูก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูถ้าจะมีคนถามว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสได้แล้วยังมีเสน่ห์ด้วยหรือก็ <c oughs> <c oughs> ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดกิเลสได้มากเสน่ห์ก็มากตัดกิเลสได้น้อยก็เสน่ห์ก็น้อยลงมา ถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยนะคงับสิ่งที่ไม่เป็นสเสน่ห์พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นสเสน่ห์ขึ้นมาก็มีสเสน่ห์เหมือนกันคำว่าสเสน่ห์แปลว่าความรักความรักซึ่งกัไแกันเป็นการเยื่อใ่แห่งความรักที่ดึงกําลังใจเขาผู้คนอื่นให้มารักเราและก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทาเราก็รักเขาเหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างมีมหาเสน่ห์บรรดาเ่ามพุทธบริษัทโลกนี้จะมีแต่ความสุขจะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องของขันห้าขันห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่มันป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของขันห้าคือร่างกายแล้วก็มันก็ตาย เราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงขร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดีความเชื่องชายก็ปรากฏก็หนักใจกอยู่นิดนึงความป่วยไข้ไมส่สบายเกิดขึ้นมันก็มีความลําบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้างความตายจะเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเพราะมีทุกขเวทนามากแต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้เราเราจะมีแต่ความสุข าะคนที่มีเสน่ห์มากก็มีคนรักมากถ้าเราพบปะสังสรรค์กับสมาคมใดบุคคลใดเราเป็นคนมีเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียดผู้ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่เท่าเขามีเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาทด้เสียกันได้นี่เป็นของธรรมดา แต่แต่พบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆอ,อาการอิจฉาทิศยาก็จะหมดไปเหลือแต่ความรักคาถามาทาณห์นที่มีอยู่4ข้อ4คำหนไม่พูดปด 2. ไม่พูดคำหยาบ 3. ไม่พูดส่อเสียด 4. ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล อันนี้จะเป็นคาถามหาเสน่ห์คำว่าคาถานี่มาจากภาษาบาลีแ <c oughs> ปลว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวก็หมายถึงคำพูดที่เราพูดไปเองคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยภาษาบาลีเทนีกว่าคาถาแต่พอคนไทยพูดเข้าเลยก็เห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลยเป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่ นี่พระพูดไม่ใช่หมอศัยศาสตร์หมอสเสน่เล่ลมพูดพระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลักคาถานในที่นี้จงึถือว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวคือคำพูดอาตมาจำถ้อยคำของท่านสุนทรพูดไว้ได้ตอนหนึ่ง,งกล่งว,ว่าคนเราจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหานั่นหมายความ่าจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากพูดเสียงพูดออกไปอจะได้ยากหิวโหยก็พาะชิวหาคือลิ้นลิ้นเป็นเครื่องเครื่องลิ้นเป็นเครื่องแต่งเสียงวันนี้ร่างกายไม่ดีมากแต่ขอทำงานตามหน้าที่พอปล่อยร่างกายดีก็มาดิพูด ถ้าไม่ได้พูดงานก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจก็ขอพูดทั้งๆทงี่เสียงก็ไม่ดีร่างกายก็ไม่ดีเพียมากเหลือเกินกร่มความว่าคนเราจะดีจะชั่วยอยู่ที่ปากการพูดพระพุทธเจา้าท่านบอกว่าต้องการมีสเสน่ห์หนึ่งอย่าพูดปดมดเท็จแต่คนพูดปดมดเท็ศนี่ ถ้าเขาจับไม่ได้เป็นก็ดีการยอมรับนับถือยังมีอยู่ถ้าจับคำพูดปดมดเท็จได้เมื่อไรเมื่อนั่นแหละความเป็นที่เคารพนับถือก็ดีความเป็นมิตรสหายซึ่งการละการก็ดีาาก,ก,ก็ต้องสลายตัวไปเพราะอะไรพวกเราเป็นคนทำลายประโยชน์เขาในเมื่อเราเป็นคนพูดปด คนที่จะคบหาสมาคมด้วยกว็าหายากเพราะว่าเขาพูดอะไรถ้าพูดกิจการงานกับเราเขาก็หวังไม่ได้ว่าเราจะพูดตามความเป็นจริงเรียกว่าเราจะต้องเป็นคนมีทุกข์มากไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วยสำหรับคำพูดปวดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาลงซ้อมหนูแล้ว ความจริงข้อนี้ก็เป็นทั้งศีลทั้งธรรมนะศีลไม่แค่พูดปดกมมบดสิบก็เติมพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดพ้อเจ้อเหลวไหลข้อนี้ก็รวมทั้งศีลและก็ทั้งกรหมดสิบด้วยสำหรับวาจานี้บรรดาท่านหลายอาตมาเคยถามว่าการรักษาศีลห้าระวังตอนไหนส่วนมากจริงๆประว่าหนักใจที่พระมุสาวาต เพราะว่าเขาจําเป็นต้องโกหกเขาถือว่าจําเป็นอย่างการค้าขายที่บรรดาแทนผู้ตบริษัทถ้าไม่โกหกมันก็ขายไม่ค่อยจะได้บางทีไม่จําเป็นจะต้องโกหกก็ต้องโกหกยวาพ่อข้าฟังเขาจะเกรดน้ําหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบความจริงที่วันหนักใจก็ได้กับพวกพ่อค้าแม่ค้า มันดาท่านสตรีทั้งหลายนี่หนักใจมากว่าสินสีข้อพอรักษาได้แด้ว่าข้อมูสาวาดีหนักใจแต่ความจริงถ้าเราจะไม่พูดโกหกได้ไหมลองไม่พูดโกหกดูดูที่จะรักษาจะขายของได้หรือไม่ได้ของดีเราบอกว่านี่ของดีจริงๆนะไม่หลอกลวงกัน อันนี้ดีขนาดกลางก็บอกนี่ดีขนาดกลางนี่ดีขนาดเลวก็ต้องบอกว่าดีขนาดเลวท่านถามว่าขนาดเลวทำไมจึงว่าดีก็เพราะยังเป็นของดีไม่แต่สลายผ้าไม่ขาดขันไม่แตกแก้วไม่แตกก็เป็นของดีแต่ว่าอัตราก็มันเป็นของเลวหยาบไปหน่อยสวยน้อยไปนิดเนื้อละเอียดน้อยไปหน่อยอย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าดีขนาดเลวแล้วก็บอกตามความเป็นจริง <c oughs> ข้อดีหวังว่าบรรดาท่านผู้ตระบริษัท,ทชายหญิงคงไม่หนักใจมาอีกตอนหนึ่งเนระื่องราคาของของราคาของของนี่จำเป็นต้องโกหกกันถ้าไม่โกหกกันมันขายราคาแพงไม่ได้แล้วก็มีปัญหาว่าสมมติว่าของชิ้นนี้ ในท่อตลาดเขาขาย10บาทแต่ว่าต้นทุนจริงๆมันเป็นบาทสองบาทเท่านั้นไม่มากถ้ามีคนเข้ามาซื้อเขาขอลดไม่ใหตต่อบอก10บาทเขาขอลด9บาทหกือบแปบาทถ้าต่อจนหมายความต้องเป็นสิบเอบาท12บาทคงไม่มีคนซื้อคนไหนเขาต่อมาสูงขึ้นดังนี้ว่าขอลดลง ว่าขอลดลงมาอย่างนี้ถ้าเราขายไปแล้วก็เสียราคาท้องตลาดถ้าขายถูกเกินไปนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทในสมัยสงครามโลกคณนสองอาตมาเคยพบมาตอนนั้นยังอยู่วัตประวรวงสาวาดจะไปเทศที่นคนปรปฐมข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้ามาที่เพารัต ก็ขึ้นรถยนต์ที่นั่นรถโดยสารไปเจอกระเป๋าถือลูกหนึ่งชอบใจก็เข,เข้าไปซื้อตกลงกับเจ๊กว่าตอนเย็นจะมาเอาเขาเปิดราคาไว้ถามเขาบอกว่าจะเอาไปแต่ยังไปไม่ได้เพราะไปเทศจะให้สตังก่อนเอาไหมเท่าแก่ก็บอกไม่ต้องเห็นหน้ากันเกือบทุกวันเขาไว้วางใจ แต่ว่าพอกลับมาปรากฏของในร้านทั้งหมดเขาเขียนราคาสูงขึ้นไปหมดราคาเดิมไม่มีสมมติว่าราคาเดิมเป็นสิบ,บาทตอนเช้ามองดูแล้วมัน10บ,บาทแต่ว่าตอนเย็นกลับมามันกลายไป็นสิบสาบาทไปของบางอย่างกระเป๋าลูกนั้นประเภทเดียวกันถามเขาเวลานั่งค่าเงินมันสูงเข้ายี่บาท ตอนเชา้าเขาเขียนราคา20บาทในฐานะที่ชอบกันไปบอกว่าฉันเอาลูกหนึ่งจะไม่ขอลดละเท่าแก่จะลําบากเพราะรู้จักกันดีเท่าแกเลยบอกว่าท่านไม่ขอรถผมจะลดให้ผมเอา18บาทแต่ตอนเย็นพอมาถึงปรากฏกระเป๋าประเภทนั้นราคาขึ้นไป25บาทก็เลยถามว่าท่านเ่าแก่เมื่อเช้านี่มัน20บาทนะ นี่แท้ตอนเย็นยี่สิบห้าบาทใช้อัตังไหนมาซื้อเท่าแก่ก็เลยบอกว่ากระเป๋าของท่านอยู่ข้างไหนครับผมไม่เก็บไว้ข้างไหนแล้วราคาผมก็เขียนเท่านี้เหมือนกันแต่ว่าทมรับสัาตังจริงๆแค่18บาทก็ถามว่าทําไมจําเป็นต้องขึ้นราคากันตามนี้ด้วยเรามันไวเกินไป เท่าแก่ก็บอกว่าหลังจากท่านขึ้นรถไปแล้วไม่นานนะักประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งบอกให้ขึ้นราคาของไปเท่านั้นเท่านี้ต้องขึ้นราคาตามนี้เขาว่าของขึ้นไปกี่เปอร์เซนต์นก็แล้วกันให้ขึ้นราคาของไปอย่างละกี่เปอร์เซนต์ต้องทําตามเขาก็เลยถามว่าแต่เราไม่ขายตามเขาล่ะเราขายถูกเราจะขายได้ดี เขาขายแพงขายไม่ได้ดีเท่าแก่ก็เลยบอกไม่ได้เราขอรับถ้าไม่ขายตามเขาเราขายาเราขายถูกเขาจะส่งคนมาซื้อหมดเมื่อซื้อหมดแล้วเราก็ไม่สามารถจะหาของราคาเท่านั้นมาขายได้อีกเพราะเขาขายแพงขึ้นมันมีความจําเป็นต้องขายตามเขาแต่ในที่สุดท่านเด็กแกก็เอากระเป๋าให้มารับเงิน18บาทตามเดิมเขามีความซื่อสัตย์ดี แต่ว่าป้ายที่เขียนไว้นั่นเป็นราคา25บาทแกก็สั่งว่าถ้าใครถามท่านให้บอกเขาว่าราคา25บาทนะครับไม่งั้นผมเสียแน่โดยความจริงเอาตมามาถึงวัดคนนั้นถามนี่ถามก็เลยบอกว่าจะบอกราคากันเลยราคาไม่ต้องบอกกันป้ายเขาเขียนเท่านี้ก็เชื่อเท่านี้ก็แล้วกันผมใจเท่าไรเป็นเรื่องของผม ให้ถือว่าป้ายเขาเขียนไว้เท่านี้ก็แล้วกันตะได้มาถึงญาติโยมพุทธบริษัทที่จะต้องบอกราคาเกินความจริงถ้าบอกค้อนราคาสิบมาคอราคาสองบาทเราขายสิบบาทก็คอนลดแปดบาทแล้วก็บอกก็ไม่ได้หรอกฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบอันนี้ฉันได้ยี่สิบห้าสตางค์ให้ได้ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง ถ้าจะลดก็ลดได้เพียงยี่สิบห้าสตางค์อย่างนี้ก็โกหกเป็นภาษาวาดถ้าเป็นไงจริงจะไม่เป็นภาษาวาดก็ต้องตอบเขาเฉยๆว่าของต้นทุนมันแพงต้องขายเท่านี้ถ้าจะลดได้ก็ลดเพียงได้แค่ห้าสิบสตางค์หรือยี่สิบห้าสตางค์ลดเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะต้นทุนมันแพงถ้าเขาถามว่าต้นทุนแพงราคาเท่าไหร่ ก็ตอบเฉยๆบอรากว่าของมันหลายชิ้นเดียวกันบอกยากไม่ต้องเปิดตำราเท่านี้ก็หมดเรื่องเราไม่เป็นภาสาวาดกรงความว่าคนที่พูดมุสาวาดเป็นคนไร้สัจจะคนเกลียดแต่พูดตามความเป็นจริงบรรดาแทมพุทธษัสชาหญิงไปที่ไหนใครก็ชอบคนทุกคนต้องการรับฟังวาจาที่ตรงตามความเป็นจริง แต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องระวังเหมือนกันการพูดตามความเป็นจริงนั้นต้องเลือกเวลาอย่าพูดจนกระทั่งเขามีความเสียหายต่อหน้าประชาชนเกินไปต้องใช้ปัญญาด้วยว่าความจริงข้อนี้เราควรจะพูดที่ไหนในเวลาพูดนั้นเป็นเวลาควรพูดแล้วหรือยัง ถ้าเป็นเครื่องเครื่องสะเทือนใจเขาบุคคลผู้รับฟังเวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดีจะเพิ่งพูดความจริงรอเวลาอารมณ์ดีจิตใจเขาสบายโูดอ้อมหน้าอ,อมหลังไปก่อนเห็นท่าว่าเขาจะยอมรับแล้วก็ไม่โกรธจรึงคนพูดถ้าพูดไปแล้วผู้รับฟังโกรธบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นหมายถึงความตายจะเข้ามาถึงผู้พูด ตามที่พูดกันแบบว่าวาจารจริงเป็นวิญญาเป็นวาจาไม่ตายแต่คนพูดตามความเป็นจริงอาจจะตายได้อันนี้ต้องระวังให้มากก็ถือว่าถ้าเราพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงในบรรดาญายโยมพุทธบริษัทชายหญิงเลือกเวลาเหมาะเวลาสมใช้ปัญญาหน่อยอย่างนี้ถือวาจาเป็นทิพย ท่านจะมีความสุขมากในฐานะที่คนหลายมีความไว้วางใจในท่านสำหรับกั้บทสิบเลิกสิงข้อนี้อธิบายกันยาวข้อนี้มันยาวไปหน่อยนะต่อไมข้อหนึ่งคือวาจาหยาบวาจาหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายถ้าไม่จำเป็นหยาบพูดเลย แต่ความจริงบางอกา่ก็จำเป็นต้องพูดจำเป็นต้องใช้แต่คนใช้เฉพาะบุคคลที่มีความจำเป็นของเราอย่างคนที่อยู่คนที่มีนิสัยละเอียดที่เป็นคนดีมากคนประเภทนี้ชอบปลอบชอบปลอบแล้วค่อยพูดค่อยจามีเหตุมีผลรับฟังและปฏิบัติตามคนประเภทนี้ทุจาหยาบ ตึงตังคงครามไม่ได้เสียหายกันเลยท่านี้เพะอไรเพาะเธอมาจากสวรรค์ถ่างบังคนเป็นคนนิสัยหยาบมาจากอบายภูมิถ้าพูดอ่อนโยนอ่อนหวานเสร็จแกขี่คอแน่คนประเภทนี้ไม่ต้องการวาจาดีต้องใช้วาจาหยาบตึงตังคมคราม อันนี้เฉพาะคนในปกครองของเรามีความจำเป็นต้องใช้เหมาะกับนิสัยแต่สำหรับกับเพื่อนบ้านภรรดาญาโยนทลายอาตมาคิดว่าใช้วาจาอ่อนโยนดีกว่าวาจาอ่อนโยนและอ่อนหวานนี่เป็นประโยชน์มากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะพูดที่ไหนใครก็ชอบจะพูดไหนใครก็รัก แต่ว่าสำหรับเพื่อนที่คบหาสมาคมกับสนิทก็ไม่แน่นักบางทีไปพูดเพ้อๆเข้าเกด่าเอาเลยหาว่าดาจริตนึกคำว่าวาจาหยาบที่ก็ดูเฉพาะบคุคคลบางคนได้เพื่อนคบหาสมาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอาตมาพบท่านท่านหนึ่งสมัยที่ยังไม่แก่นักอาตมายังไม่แก่เกินไปนะ เวลานั้นเวลานี้ปัญหาหนุ่มเจอไม่ได้อยู่แล้วมีแรงมาพูดได้กะบุญตัวเวลานั้นยังไม่แก่เกินไปไปพบคนคนหนึ่งเคยเรียนหนังสือชั้นปถมมาด้วยกันเธอเป็นอธิบดีกรมกรมหนึ่งพอไปพูดวาจาหวันหวานเข้ากับชักกระชากเสียงว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้ เมื่อสมัยเป็นเด็กอย่าลืมนะว่าเรียนหนังสือโต๊ะเดียวกันความเป็นใหญ่เป็นโตสําหรับเพื่อนรักไม่มีสําหรับเรากับท่านเขาว่าอย่างนั้นว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากันห้ามยกย่องสรรเสริญกันแบบนั้นนี่แบบนี้เขาก็มีนะแล้วก็มีคนหนึ่งเพื่อนกันซึ่งเขาเป็นคารวะเขาก็ไปพบเพื่อนของเขาเหมือนกัน คนนี้ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่มีงานราชการทำเธอไม่อยากจะทำอยากทำงานส่วนตัวก็เดินไปเดินมาแปรพู้ค้าหับเร่แต่ความจริงไม่ได้หับติดต่อของที่น่นมาขายที่นีน่ติดต่อที่นีน่ไปขายที่น่นรู้สึกออไรายได้ดีไรายได้ของเธอดีมากบางวันสมัยนั่นค่าของเงินย,งยังแพงอยู่ ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสตางค์บางวันเธอได้กำไรเป็นร้อยๆนับเป็นร้อยบา,บางวันถึงพันอย่างไม่ได้เลยก็สองสามร้อยบาทนี่แค่เฉพาะกำไรรวยมากดีก็ดีว่ารับราชการเธอไปพบเพื่อนคนเพื่อนคนหนึ่งเปน็นที่พอดีเหมือนกันคำว่าเหมือนกันเหมือนกับเพื่อนอนตาตมาอีกคนไปถึงก็ยกมือไหว้ผู้ครับ ท่านครับผมเขาให้ในอธิบดีหันมาด่าเลยบอกนี่มึงจะมาพูดกับกูอย่างนี้กูไม่เช่นนายมึงกูเป็นเพื่อนของมึงทีหลังห้ามพูดนะนายได้กบ,บอกว่าท่านเป็นอธิบดีเขาแกก,ก็เลยกระชากเสียงมาใหม่บอกกูเป็นอธิบดีสําหรับคนอื่นไม่ใช่อธิบดีของมึงมึงเป็นเพื่อนกูไปกินเหล้าด้วยกันชวนไปกินเหล้ากันเลย กรวงความวาจาหยาบต้องดูเฉพาะบุคคลที่ควรไม่ควรกลวงความว่าแม้ถ้าใช้หวานหวานเกินไปสำหรับเพื่อนก็ไม่ดีเหมือนกันแต่กล้าวเกินไปสําหรับเพื่อนบางคนก็ไม่ดีเหมือนกันต้องเลือกว่าจาใช้กลวงความว่าใช้วาจานิ่มนวลไม่หยาบคายมีประโยชน์กว่าเป็นที่รักขบุคคลทั่วไปนี่ว่าสำหรับ,บคนทั่วไปนยะเป็นคาถามาเสน่เหมือนกัน เวลาเหลือห้านาทีย้ำไปมากซอยไปมากมันจะยุ่งแล้วลองตามันจะไม่จะจบไม่ทันเสียงก็แห้งลงมาทุกทีแรงมันหมดมันยังไม่ตายก็พูดไปก่อนโคดมันขาดใจตายไปเลย <c oughs> <c oughs> เรื่อความต่อไปวาจาสอเสียดเรื่องการยุแยงแต่แข่งแสะปันดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอย่าให้มีเด็กขาด อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยท่านเรายุเขาให้แตกกันก็อย่าลืมหอกนั้นมันจะสนองเราอย่าลืมว่าคนทุกคนเนะีเขามีปัญญาที่แรกแต่เขายังไม่พบหน้าซึ่งกันและกันเขาอาจจะเชื่อเราในคนที่มีปัญญาเบาคือจิตสามไร้ปัญญาข็แล้วกัน ่อรับฟังแล้วก็เชื่อเลยประเภทนี้ก็มีแบบนี้สร้างความแตกราให้เกิดขึ้นมาเยอะคนบางคนเขาใช้ปัญญาก็มีเหมือนกันถ้าบังเอิญเขาพบหาสมมาเขาพบเันเข้าตายสนเข้าวอะไรวาจาที่เรายุยงตะแคงแสะไว้มันไม่ตรงตามความเป็นจริงตอนนี้ดับบรนดาญาโยมพุทธบษัยหญิงเรื่องร้ายก็ตกกับเราเขาเกลียดอำนา ดีไม่ดีแทนวาจาจะต่อว่าใกลไปอาวุธไปก็ได้ก็อาจจะจ้างคนมาฆ่าตายแล้วเขาจะฆ่าเองก็ได้ข้อนี้อย่าทำในสำหรับอีกวาจาหนึ่งคือวาจาเพื่อเจอเหลวไหลคือวาจาไร้ประโยชน์ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอยาใช้เป็นอังขาดพูดไปมันก็เหนื่อยเปล่าถ้าคนเลวเขารับฟังก็ฟังได้ ถ้าเป็นการเล่านิทานไม่เป็นไรไม่ไรประโยชน์สร้างความเลื่อนเริงบันเทิงใจเกิดกับผู้รับฟังนิทานใครๆก็ก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่วาจาที่พูดกับเพื่อนถึงแม้ว่าไม่ใช่วาจาที่เป็นงานเป็นการแต่พูดไปไร้เหตุไล้ผลน่บรรดาแต่มพุทธศาสตร์นิกจชนอย่าเชื่ออย่าพูดเลย ทางนี้พ่ออะไรพ่อพูดไปเราก็เป็นคนเสียบันหลังได้ไปเจอหน้ากันเข้าแล้วเขาไม่พบกันเขาไม่พบกับคนอื่นใดเขาจะกล่าวว่าไอ้หมอน,นั่นอีหมอน,นี่มันไม่ไดีพูดส่งเดยไรประโยชน์ต่อไปข่าวนี้กระจายมากปเท่ายก็ตามทีเราก็เป็นคนเสียเท่านั้นที่หลังย่พูดอะไรกับใครเขาเขาก็ไม่อยากจะฟังถ้ามีความทุกข์ ปรารถนาจะขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วยเราก็ไม่เชื่อวาจาของเราที่ระบ,บรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่ส้นตอนพูดถึนว่าไว้ว่าความจะช่วยรือดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะจิวหานี่เป็นความจริงถ้าเวลาเป็นคนพูดดีหนึ่งพูดตามความเป็นจริงสองไม่พูดหยาบคายใช้วาจาไพเราะ สามไม่ส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกเรากันสี่ใช้วาจาเฉพาะที่วาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสี่รายการนี้คำว่าโทษไม่มีกับเรามีแต่คนเท่านั้นจะไปที่ไหนใครจะพูดที่ไหนใครก็อยากรับฟังเขาชื่อเขาถือว่าวาจาเป็นทิพย์อาลบรรดาแทานพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้แรงก็จะหมดพอดีพูดไปเสียงก็กลัวไปเสียงก็แห้งไป ทนมาถึงเวลาสามสิบนาทีพอดีก็ขออำลาทยัยพิงตรรนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ูลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี